ปัญหาของทางเราที่เลียบทางของทางหลวงชนบทที่เลียบคลอง13เนี่ยนะครับ เกิดขึ้นเนื่องจากภัยแล้งเมื่อปีที่แล้วภัยแล้งปีที่แล้วมันยาวต่อเนื่องตั้งแต่พฤศจิกายนปีที่แล้วนะครับยาวต่อเนื่องมา จนกระทั่ง เกิดการทรุดตัวและในเดือนมีนาคมที่ผ่านมาเนี่ยทางแขวงทางหลวงชนบทเนี่ยก็เอาเครื่องจักรเข้าไปแก้ไข การทรุดตัวไปครั้งหนึ่งแล้วนะครับในครั้งนั้นเนี่ยก็เกิดรอยแตกของผิวทางเราก็เครื่องจักรเข้าไปปาดเกลี่ยให้เรียบนะครับแล้วล่าสุดเนี่ยตามที่ท่านสื่อมวลชนได้แจ้งมาเนี่ยก็เกิดการ แตกร้าวที่ผิวจราจรขึ้นอีกครั้งหนึ่ง ทางแขวงทางหลวงชนบทก็เอาเครื่องจักรเข้าไปแก้ไขครั้งนี้เนี่ยเราก็ลดระดับของผิวทางลง นะครับลดระดับของผิวทางแล้วก็จะปรับ เกลี่ยผิวทางให้เรียบนะครับเพื่อให้ประชาชนเนี่ย สามารถใช้สัญจรไปมาได้โดยปลอดภัยนะครับและในขณะเดียวกันเนี่ยกรมทางหลวงชนบทปัจจุบันนี้นะครับกรมทางหลวงชนบทกำลังเจาะสำรวจ ข้อมูลทางด้านวิศวกรรมของชั้นดิน นะครับในตำแหน่งที่เกิดการทรุดตัวเนี้ยเพื่อเอาไปประกอบในการออกแบบ แก้ไขปัญหาทรุดตัวอย่างยั่งยืนต่อไปนะครับ
ท่านครับแล้วส่วนของถนนเส้นคลอง14ล่ะครับ
ครับ ถนนเส้นคลอง14เนี่ยก็เกิดการทรุดตัวในลักษณะคล้ายคลึงกัน นะครับหลังจากที่เราแก้ไขถนน เลียบคลอง13อันนี้แล้วนะครับถัดไปก็จะเข้าไปดำเนินการแก้ไขที่ถนนเลียบคลอง14ถนนเลียบคลอง14เนี่ยเป็นสายปท3011นะครับ ระยะทางประมาณระยะทางจุดที่เกิดความเสียหายเนี่ยประมาณ100 เมตรหลังจากนี้เราก็จะเข้าไปแก้ไขในลักษณะเดียวกันกับที่เลียบคลอง13นี้ นะครับ
ท่านครับอยากมีอะไรฝากประชาชนบ้างไหมครับ
ครับในโอกาสนี้เนี่ยก็อยากจะขอได้โปรดช่วยประชาสัมพันธ์ นะครับให้ประชาชนในพื้นที่เนี่ยได้ทราบว่าถนนทางหลวงชนบทในเขตจังหวัดปทุมธานีส่วนใหญ่เนี่ยเป็นถนนอยู่บนคันคลองซึ่งเสถียรภาพของคันทางเนี่ยมีความอ่อนไหวตามสภาพของระดับน้ำในคลองเป็นอย่างมากเมื่อเข้าฤดูแล้งฝนทิ้งช่วงน้ำในคลองต่ำลงมากก็อาจจะส่งผลให้คันทางทรุดตัวเคลื่อนตัวเสียหายได้ หากประชาชนในพื้นที่พบเห็นถนนทางหลวงชนบทในเขตจังหวัดปทุมธานีชำรุดเสียหาย หรือเกิดความไม่ปลอดภัยขึ้นนะครับขอได้โปรดแจ้งที่ เบอร์โทรนะครับ 02 192 3139 ต่อ 21 แขวงทางหลวงชนบทปทุมธานีจะเร่งเข้าดำเนินแก้ไขโดยเร็วครับ
ครับขอบคุณครับท่าน
ขอบคุณมากครับ